สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูถั่วแปบค่ะซึ่งเป็นเมนูที่ทำได้ง่ายแล้วก็มีวัตถุดิบที่น้อยด้วยค่ะมาดูวัตถุดิบกันเลยค่ะวัตถุดิบอย่างแรกนะคะนั่นก็คือถั่วเลาะค่ะโดยเราทำการล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็แช่น้ำเอาไว้อย่างน้อย3ชั่วโมงนะคะวัตถุดิบถัดไปก็คือมะพร้าวขูดขาวค่ะแล้วก็มีแป้งข้าวเหนียวน้ำผสมสีต่างๆเพื่อให้สีสันกับตัวแป้งสำหรับน้ำตาลและก็งาดำจะใช้สำหรับจิ้มรับประทานคู่กับขนมถั่วแปบค่ะปริมาณและก็วัตถุดิบต่างๆแสดงดังภาพเลยนะคะ วิธีทำขั้นตอนแรกนะคะเราจะมาเริ่มทำไส้ขนมถั่วแปบกันก่อนค่ะโดยนำถั่วเลาะแช่น้ำนะคะมาแผ่บางๆในลังถึงค่ะโดยให้เว้นช่องกลางเป็นรูนะคะเพื่อให้ความร้อนเนี่ยผ่านไปชั้นบนได้ค่ะแล้วเราก็ใช้ผ้าขาวบางนะคะคลุมทับไว้นะคะแล้วก็มาทำอีกชั้นหนึ่งกันดีกว่าค่ะอีกชั้นหนึ่งนะคะก็ใช้เป็นมะพร้าวขูดขาวค่ะหรือถ้าใครมีมะพร้าวที่ขูดเป็นเส้นนะคะก็สามารถใส่ลงไปนึ่งให้สุกได้นะคะโดยจะใช้เวลาในการนึ่งเนี่ยทั้งหมด30นาทีค่ะระหว่างที่รอนึ่งสุกนะคะก็มาทำการคั่วงาดำแล้วก็นวดแป้งรอดีกว่าค่ะ นวดแป้งโดยใช้อัตราส่วนแป้งข้าวเหนียว100กรัมต่อน้ำประมาณ90กรัมนะคะ เมื่อถั่วเราะและก็มะพร้าวขูดขาวสุกเรียบร้อยแล้วนะคะก็แยกถั่วเราะค่ะออกเป็น2ส่วน ส่วนหนึ่งเอาไปทำไส้ขนมถั่วแปบแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเอาไว้ทำถั่วแปบค่ะขั้นตอนการทำไส้ขนมถั่วแปบนะคะก็นำถั่วเราะนะคะแล้วก็มะพร้าวขูดขาวที่สุกแล้วค่ะมาเคล้ารวมกันกับเกลือนะคะให้เข้ากันค่ะวิธีการทำขนมถั่วแปบให้เริ่มจากการปั้นแป้งที่เรานวดเอาไว้นะคะเป็นแผ่นกลมก่อนค่ะจากนั้นนะคะนำแผ่นแป้งของเราเนี่ยลงไปในหม้อน้ำเดือดเลยนะคะ พอแป้งเริ่มสุกตัวและลอยตัวขึ้นมาให้ช้อนแป้งที่สุกลงในกะละมังที่ใส่น้ำอุณหภูมิปกติค่ะ เมื่อแผ่นแป้งเริ่มเย็นตัวแล้วนะคะก็ให้ตักขึ้นมาวางบนถาดที่มีถั่วเลาะนะคะให้ถั่วเลาะเนี่ยเกาะติดกับแผ่นแป้งค่ะจากนั้นเราก็เริ่มทำการใส่ไส้ขนมถั่วแปบที่เตรียมเอาไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ห่อแป้งให้ติดกันค่ะเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับขนมถั่วแปบค่ะ ค่ะและก็สำหรับขั้นตอนสุดท้ายนะคะนั่นก็คือการตำงาดำค่ะเพื่อที่จะนำไปผสมกับน้ำตาลทรายนะคะจะได้รับประทานคู่กับขนมถั่วแปบนั่นเองค่ะ ลักษณะของขนมถั่วแปบนะคะ แป้งมีความเหนียวนุ่มนะคะ พอกัดลงไปแล้วเนี่ยไส้ข้างในเนี่ยรู้สึกถึงความเค็มนะคะ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยก็ได้รสหวานจากน้ำตาลแล้วก็งาดำนะคะ แล้วก็งาดำเนี่ยมีกลิ่นหอมด้วยค่ะ ส่วนข้อผิดพลาดในการทำขนมถั่วแปบในครั้งนี้ของดิฉันนะคะ นั่นก็คือการใส่ไส้ที่น้อยไปหน่อยค่ะสำหรับเพื่อนๆที่อยากลองทำขนมถั่วแปบนะคะ ดิฉันก็ขอแนะนำเลยค่ะ เพราะว่าขนมถั่วแปบนะคะ มีวัตถุดิบที่น้อยนะคะ แล้วก็ทำได้ง่ายด้วยค่ะ ที่สำคัญขนมถั่วแปบนะคะ มีรสชาติที่ไม่หวานมากสำหรับใครที่กำลังไดเอทหรือว่าลดน้ำหนักอยู่ ขนมถั่วแปบก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ